หน้าเด็กโกงวัย เปิดอายุจริงเปิ้ลไอริณหลังลุงช่างไฟทักคิดว่า 24 อีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีอย่าง เปิ้ลไอริณศรีแก้ว วัย 43 ปี นอกจากเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายผ่านโซเชียลและวง ก็จะเห็นความสวยความแซ่บของเธอผ่านโซเชียลของเธอเองเช่นกัน อย่างล่าสุด เธอเผยเรื่องราวดีๆทำให้หุบยิ้มไม่ได้ เมื่อโดนทักนึกว่าอายุ 24 ปี โดยเล่าผ่านเฟซบุ๊กอีรินศรีเกล้าบอกว่า Morning ทุกคน พอดีไฟสปอตไลท์ขาดเลยเรียกช่างนอกมาทำ เรา พี่คะฝากด้วยนะ ช่าง ผมเป็นปู่คุณได้แล้ว ร้อง โทษนะคะ คุณลุงอายุเท่าไหร่ ช่าง ผม 61 เรายิ้มมอมอ ลุงว่าหนูเท่าไหร่คะ ช่าง 25 พูดเสร็จแกหันมามองอีกรอบ หรือ 24 นี่แหละ นี่ว่าจะวิ่งขึ้นบ้านไปหยิบทิปให้แกสัก 300 แถมกระทิงแดงอีกสักขวดการมัดแกละ กะเสื้อมิกกี้เมาส์นี่ช่วยชะนีพลางตาได้จริงๆชีวิตเราถ้าลองมองทุกเรื่องในแง่ดี มันก็มีแต่ความสุขเนาะขอให้วันนี้เป็นวันดีๆมีแต่รอยยิ้มกันทุกคนนะคะ เรียกได้ว่าทั้งสวยและน่ารักสดใสจนแฟนคลับก็บอกว่าดูเด็กจริงๆค่ะ